สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AlluvisGaming คุณกำลังอยู่กับผม ลุงเชษฐ์ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันหัวข้อเรื่องทำไมเจ้า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด มันถึงติดอันดับหนึ่งในโหมด BR มาโดยตลอด ไม่ว่ามันจะโดน nerf มากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง มันก็ยังคงติด meta อันดับหนึ่งของมันอยู่เสมอมา เฉพาะ damage ที่แรง อัตราลั่นที่สูง หรือว่าการคุมที่ง่าย หรือเปล่าที่ทำให้เจ้า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ย มันติดอันดับหนึ่งใน meta มาโดยตลอด จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ มันมาจากตรงนี้ มันมาจาก Aim Assist ของปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ย มันเยอะกว่าปืนอื่นๆมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมกดเล็งแต่ว่าเอานิ้วออกแล้วนะ ผมไม่ได้คุมฝั่งนี้นะ เนี่ยเนี่ยไม่ได้คุมเลย ดูนะ เห็นไหมครับ ปืนมันเข้าไปหาศัตรูอัตโนมัติเลย เวลาเรากดยิง อ่ะ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนมาเป็น เอ็ม สิบสาม เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราตำแหน่งไว้ตรงนี้ดีกว่า มาร์กไว้ เห็นไหม อันนี้นะ เอ็ม สิบสาม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะกดยิงยังไง นี่นะ ผมยกมือแล้วนะ ทีนี้เปลี่ยนมาเป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ด ตำแหน่งเดิม เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม ปืนมันวิ่งเข้าไปหาศัตรูเอง เหมือนล็อกเป้าไว้เลย ว่ามันจะต้องดูดเข้าไปหาศัตรูเนี่ย อีกครั้งนะ เดี๋ยวผมสลับ เอ็ม สิบสาม มาตำแหน่งตรงวงกลมตรงนี้นะ อ่ะ เห็นไหม เอ็ม สิบสาม ไม่วิ่งเข้าไปหา แต่พอเราสลับเป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ด ตำแหน่งเดิม นี่ครับ มันวิ่งเข้าไปหาศัตรูเองเลย นี่แหละครับ มันเลยทำให้เจ้า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ย มันโหดกว่าคนอื่น เพราะว่า Aim Assist ของปืนมันสูงกว่าปืนอื่นๆมาก ทีนี้ผมจะมาทำให้ดูว่ามันสูงกว่าขนาดไหน อ้าว เรามาดู อ่า เอา เอ็ม สิบสาม ก่อน เพื่อหามาตรฐาน อันนี้วางไว้ตรงนี้ อ่า วางไว้ตรงจุดตรงนี้ก่อนนะ เอ็ม สิบสาม ดูนะ ไม่ดูดใช่ไหม เราขยับเข้าไปใกล้ๆครับ อ่า ไว้ตรง ไว้ตำแหน่งตรงนี้แล้วกันนะ เส้นตรงนี้ อ่ะ เอ็ม สิบสาม เมื่ออยู่แถวๆนี้เริ่มทำงานนะ ขยับออกมาให้อยู่ตรงกลาง อ่ะ โอเค พอมาอยู่ตรงนี้มาเริ่มทำงาน แต่พออยู่ตรงวงกลมตรงนี้ มันไม่ทำงาน แต่เรามาดู เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด กันนะครับ อยู่ตรงนี้มันก็ทำงาน อ่ะ อยู่วงกลมนี้นะ ผมขยับห่างออกไปอีก เห็นไหมครับ อันนี้ มาตำแหน่งนี้เลยอ่ะ มันดูดเข้าไปหาเองเลย ห่างออกไปอีก เสานี้เลย โอ้โห นี่นะ ผมเตะติ๊กไว้ตรงนี้แล้วนะ อ่ะ ขยับออกไปอีก นิดนึง อ่ะ ตรงนี้ไม่ดูด เอา มันดูด ไม่เอาไม่เอาไม่ ตรงนี้ ถ้าขยับเข้ามาถึงเสาแถวๆเนี้ย เริ่มทำงานละ นะ คือ เอ็ม สิบสาม เนี่ย หมดตั้งแต่แถวๆนี้แล้วครับ แต่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ย อยู่ตรงนี้เลย นะ เสานี้ เห็นไหม มันวิ่งเข้าไปหาเองเลย ทีนี้เมื่อเทียบกับปืนอื่นแล้ว เอ็ม สิบสาม เนี่ย เป็นปืนรองในเมตานะครับ เป็นปืนที่ดีมากๆอีกปืนหนึ่งในเมตาปัจจุบันเลย อันนี้ยังไม่ยังไม่เทียบกับตัว แรมเซเว่น ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ อ่ะ เรามาดูปืนเทียบกันเองในกลุ่ม เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เพื่อไขข้อสงสัยว่ามันปืนแดงเนี่ย ปืนแดงเก่าเนี่ย มันดีกว่าปืนแดงใหม่ไหม อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะครับ ผมได้แต่งปืนเอาไว้ละ อันนี้คือปืนแดงสกินใหม่นะครับ ก็เทียบกันที่เสาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ดูนะว่าทำงานไหม ไปครับ ทำงานเหมือนตัว ตัวสกินเก่านะ โอเค ทีนี้ขยับมาที่เสาตรงนี้ อ่า โอเค เสาตรงนี้ก็ทำงาน งั้นถ้าเรามาเสานี้ล่ะ มันจะยังทำงานอยู่ไหม อ่ะ อันนี้ไม่นะครับ โอเค เหมือนกันครับ ให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันไม่แตกต่างกัน อันนี้ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ทำงาน ส่วนมาเสาเดิม เสาเดียวกันนะ อ่ะ โอเค ให้ผลที่เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่เคยบอกว่ามันดูดมากน้อยแตกต่างกัน อันนี้ผมทำให้ดูแล้วนะว่าผลลัพธ์เนี่ยไม่ต่างกัน ทีนี้มาไขข้อสงสัยต่อว่าเจ้าปืน Epic สุดฮิต Black Rose อันเนี้ยมันดูดดีกว่าเจ้า เอ เค สี่เจ็ด แดงหรือไอ้หนึ่งหนึ่งเจ็ดแดงหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ อันนี้เอามาตรฐานก่อนนะ เมื่อกี้อยู่ที่เสานี้ถูกไหม อันนี้คือทำงาน ทีนี้มาดูเสาเดียวกัน อ่ะ ทำงานเหมือนกันนะครับ อ่ะ เราเอาห่างออกมาอีก ไม่นะครับ ก็คือถ้ามาอยู่ที่จุดจุดเดียวกันเนี่ย มันไม่ทำงานเหมือนกัน ของแต่งทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ปืนอยู่ที่เดิม ไม่ขยับ ถ้าใกล้เข้ามาอีกหน่อยละ ตรงกลางนี้ อันนี้ไม่ทำงาน ถ้าเปลี่ยนเป็น Black Rose ก็อยู่ที่เดิม ดังนั้นก็ไขข้อสงสัยนะครับว่า skin สอง skin เนี้ยมันแตกต่างกันไหม ก็จะเห็นได้ว่าทั้งเจ้า หนึ่งหนึ่งเจ็ด แดงเก่ากับตัว Black Rose เนี่ย ก็ Aim Assist ทำงานเท่ากันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการไขข้อสงสัยสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่อาจจะสงสัยเอ้ยมันแตกต่างกันไหม บางคนรู้สึกว่าเจ้า Black Rose เนี่ยมันดูดดีกว่า ก็น่าจะเป็นที่ความรู้สึกในการวางเป้า ซึ่งมันเวลาวางเป้าเนี่ยมันเหมือนเราเอาไม้บรรทัดมาวางนะครับ มันวางเป้าได้ค่อนข้างง่ายกว่าแล้ว เวลามันยิงเนี่ย ดูดเข้าไปเลย <laughs> เวลามันยิงเนี่ยคือ มันมันวางเป้าง่ายเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออปืนเนี้ยมันเล่นง่ายกว่า skin เนี้ยมันเล่นง่ายกว่านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคน นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ